หกโมงครึ่งฮะของวันเสาร์ ก็ ยังเช้าอยู่เลยแหละแต่ก็เสร็จภารกิจการนำพาแฟรงกี้วิ่งเล่นตอนเช้าเสร็จแล้ว กำลังจะเอาผ้าออกไปซัก แล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์เพื่อน เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเมื่อวานนี้โพสต์กระหน่ำต้นไม้ ใส่ เฟซบุ๊ก ผมปึ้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 มแล้วบอกว่าถ้าว่าง มาดูดิ กูว่างตั้งแต่ตอนหกโมงครึ่งนี่เลยหกโมงเช้านี่เลย หนึ่งชั่วโมงแปดนาที ไป ลุย เมื่อกี้มาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ <coughs> ลืมผงซักฟอก หรือน้ำยาซักผ้า เลยต้องเสียเวลาไปซื้ออีก โอเคมึงเจอกูแน่ ถึงแล้ว มันตื่นยังวะ เออ มาถูกแหละ ไม่ได้มานาน งงๆอยู่ระหว่างทาง จะเรียกมันยังไงวะ โมงห้าสิบหกนาที มีคนดูแลแบบ โรงไก่มันอยู่อะ มันยังไม่ตื่นเลย มาตั้งแต่ไก่ตื่นแล้วแต่มันยังไม่ตื่น อี อี
อยู่บ้านพี่ ครับครับครับ ต้นไม้
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นสายอะเราอ่ะ จัดหนักสินะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ก็เนี่ยข้างหลังเนี่ย เนี่ยมาแล้วเพื่อนก็ชอบให้ ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ดีเลยไม่ได้เอาปิกอัพมา <laughs> มีแต่มอเตอร์ไซค์มึงอ่ะ ก็เรียบร้อยบุกเพื่อนต้องบ้านเพื่อนต้องยามเช้า มาแล้วก็ต้องลำบากขนต้นไม้กลับอีก ก็เพื่อนก็ให้มาสามสี่ต้นให้อะไรมามากนะครับพี่พี่ต้องครับ มีผู้ด่างแหละสามอันเลยหนึ่งคือราชินีหินอ่อน
งาช้าง
งาช้างแล้วก็
แล้วแก้วสารพัด
แล้วแก้วสารพัดนึกต้นหนึ่งออกจากบ้านเพื่อนมาแค่หน่อยเดียวเองสามหลังก็มีดินเต็มเลย ก็จัดซะ ร้อยหนึ่งก็เหมือนทำร้ายมอไซค์ตัวเองมากเลยนะฮะ ดู โอ้โห ไปกลับบ้าน ก็กลับมาบ้านเรียบร้อยนะจากการ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนต้องนะก็คือเนี่ยสามสี่ต้นข้างหลังนี่คือ เพื่อนต้องก็ให้มา ก็ขอบคุณมากเลยก็จริงๆพอดูเสร็จก็บอกเลยว่าเฮ้ยมาดูจริงๆคือไม่เอาอ่ะ ไม่ได้อยากได้คือแบบตั้งใจมาดูจริงๆก็เพื่อนชวนมาดูก็มาดูว่าเฮ้ยมึงปลูกอะไร หนักว่าอะไรครับสุดท้ายก็ ก็ ปิดบังความอยากได้ไม่ได้ <laughs> ก็คือมีอยู่ต้นหนึ่งจริงๆที่อยากได้ก็คือต้นนี้ ไม่ใช่ต้นนี้หมายถึงพันธุ์นี้ ผมเรียกชื่อไม่ถูกด้วยซ้ำแล้วก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สั่ง บอน บอนดำสตูลมาปลูกเพราะคิดว่ามันจะคล้ายๆแบบนี้ เออพอก็เพิ่งรู้ชื่อว่ามันคือแก้วสารพัดนึกก็ไม่ได้หาข้อมูลข้อมูลอะไรเลยเนาะก็เพื่อนจะให้มาต้นใหญ่เลยแล้วก็บอกไม่เอา ที่เอามานั่นก็ใหญ่แล้วนะก็ขอบคุณเพื่อนมากนะก็ โอเคแหละมันมันอาจจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ราคาแพงแต่แบบ คุณค่าทางใจนี่มันก็ นะมันก็ทำให้ มันก็ทำให้มีมีความรู้สึกที่มันโอเคอ่ะ ขอบคุณมากเพื่อนต้อง แล้วบ้านใครมีต้นไม้อีกก็ อย่าชวนกูแล้วกัน เดี๋ยวกูไปดู ขอบคุณมาก
Stop.